ความคิดเห็นชาวมาเลเซียในช่วงปี 2025 นะครับก็มีคนพูดถึงว่าไทยแซงหน้ามาเลเซียไปแล้ว โดยมีความเห็นของชาวมาเลเซียคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเรื่องของ GDP ต่อหัวซึ่งในความเป็นจริงในไทยมีหลาย ๆ พื้นที่เลยที่ทำรายได้ หรือว่าหาเงินต่อเดือนได้มากกว่าในมาเลเซียไปแล้ว โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งประเด็นก็คือแหล่งท่องเที่ยวของไทยดันไม่ได้มีอยู่แค่ไม่กี่เมืองแบบมาเลเซียสิ แต่มีเมืองท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนับไม่ถ้วนซึ่งมากกว่า 10 แห่งซะด้วยซ้ำบรรดาเมืองเหล่านี้สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้คนได้ในระดับที่สูงกว่า GDP ต่อหัวของมาเลเซียซะด้วยซ้ำ ซึ่งแม้ว่าตอนนี้ภาพรวมของ GDP ต่อหัวของมาเลเซียจะยังสูงกว่า แต่พอคุณสังเกตไปถึงบรรดาเมืองเหล่านี้ของไทยในจำนวนที่เยอะ ในจำนวนที่มีเยอะกว่ามาเลเซีย ความเร็วในการเติบโตของไทยมีแนวโน้มระดับบุคคลว่าจะสูงกว่ามาเลเซียอย่างชัดเจน โดยก็ได้ไปเปรียบเทียบนะครับว่าการที่เศรษฐกิจที่คึกคักกว่าของไทย อย่างเช่นตอนที่เขาไปที่หาดใหญ่ เขาบอกว่าหาดใหญ่นะมีคนมากมายเลยที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเอาแค่นักท่องเที่ยวมาเลเซียเอง แต่ถ้าคุณไปดูที่ภูเก็ตยิ่งไปไกลกว่านั้นมากๆ ในเรื่องของรายได้ที่เรียกได้ว่าเหล่าบรรดาเศรษฐีหรือแม้กระทั่งคนที่มาจากประเทศที่ค่าแรงสูงๆก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยในระดับที่สูงกว่า แน่นอนว่าการจับจ่ายใช้สอยสูงกว่ามาเลเซียอย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องนี้เมื่อ 30 ปีที่แล้วก็คงไม่มีใครมาคาดถึงนะว่าการท่องเที่ยวจะพาไทยไปได้ไกลขนาดนี้ มาเลเซียลองนับจำนวนเมืองดูว่ามีเมืองไหนที่สามารถทำให้ผู้คนโดยเฉลี่ยสามารถหาเงินได้เทียบเท่ากับแหล่งท่องเที่ยวของไทย โดยเฉพาะในช่วง high season คือในด้านของจำนวนมันถือว่ามีน้อยกว่ามากๆด้วย แต่เรื่องนี้ก็มีความเห็นที่มาโต้แย้งนะครับในมุมมองที่แตกต่างนะครับ บางส่วนก็เข้ามาบอกว่าคุณเทียบอย่างนั้นโดยตรงก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามาเลเซียประชากรก็น้อยกว่า เอาแค่การที่คนน้อยกว่าจะทำให้มีหลาย ๆ เมืองที่หาเงินได้เยอะแบบไทยก็คงจะไม่ได้ แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่ามันก็เป็นจริงอย่างที่เขาพูดอยู่นะ เพราะเรื่องของการท่องเที่ยวไทยแซงไปไกลแล้ว ไม่ใช่แซงสิอาจจะนำอยู่ตลอดซะด้วยซ้ำผมก็นึกย้อนกลับไปนะมาเลเซียเคยบอกว่าตัวเราเอง คือเป็นราชาแห่งการท่องเที่ยวของอาเซียน แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าจะไม่ใช่อะสิ ตอนนี้ไทยครองอันดับหนึ่งแบบไร้คู่แข่งเอาแค่ในปี 2024 นักท่องเที่ยวต่างชาติของไทยทะลุ 30 ล้านคน ในขณะที่มาเลเซียอยู่ที่ 18 ล้านเท่านั้น อันนี้ตัวเลขนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเป๊ะหรือเปล่านะครับ แต่ก็ให้ท่านผู้ชมจำไว้ว่านี่คือความคิดเห็นเฉยๆนะครับ บางทีเขาก็เอาตัวเลขผิดๆถูกๆมาพูดถึงด้วยนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ บางส่วนครับให้ความเห็นนะครับว่า เดี๋ยวนะผมคิดว่าคุณน่าจะผิดประเด็นไปแล้ว คุณต้องไปดูที่ GDP ต่อหัวของภาพรวมทั้งประเทศสิ คุณจะไปดูแค่เมืองใดเมืองหนึ่งมันจะไปได้เหรอ มันจะใช่เรื่องไหมเนี่ย พวกคุณเหมือนกับบอกว่ามาเลเซียไม่มีอะไรเลย แต่ทั้งๆที่ GDP ต่อหัวของมาเลเซียยังสูงกว่าไทยเกือบ 30% คุณจะบอกว่าไทยกำลังไล่ตาม แต่จริงๆ ไทยยังไม่ได้เท่ามาเลเซียซะด้วยซ้ำในเรื่องของรายได้ต่อหัว แต่ทางฝั่งของคนที่เห็นด้วยกับคนที่เปิดประเด็นมานะครับเขาก็บอกว่า มันจะไม่เป็นอย่างนั้นได้ยังไงกันล่ะแน่นอนว่าถ้าคุณจะไปเทียบหรือว่ารวมกับคนที่หาเงินได้น้อยมากๆในประเทศหรือคนรายได้ต่ำในประเทศ ด้วยความที่ไทยมีประชากรเยอะกว่าตัวเลขค่าเฉลี่ยมันก็จะฉุดลงไปอยู่แล้วคือมันไม่มีทางที่จะเฉลี่ยออกมาแล้วจะสูงได้เทียบเท่ามาเลเซีย แน่นอนว่ามาเลเซียหลายๆเมืองอาจจะมีรายได้โดยเฉลี่ยที่สูงกว่าโดยเฉลี่ยแต่ว่าถ้าคุณลองเทียบกับเมืองท่องเที่ยวโดยยกมาสัก10แห่งของไทย มาเลเซียเรามีถึง10แห่งไหมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจที่จะสามารถสร้างรายได้ทางด้านการท่องเที่ยวได้เทียบเท่ากับไทยถ้าไม่นับเมืองใหญ่ๆนะบรรดาเมืองท่องเที่ยวเหล่านั้นนับ10แห่งของประเทศไทย มันเป็นเหมือนศูนย์รวมที่ทำรายได้ให้กับคนต่อหัวในระดับที่สูงกว่ามาเลเซียไปแล้วคุณต้องลองไปสำรวจที่ประเทศไทยดูก่อนหรือไม่ก็ไปที่หาดใหญ่ดูก็ได้คุณจะเห็นอาชีพหรือว่าธุรกิจมากมายเลยที่ทำเงินได้มากกว่าคนมาเลเซียโดยทั่วไปโดยเฉลี่ยแม้ว่าคุณจะพยายามไปยกมาว่ารายได้ของประชากรโดยเฉลี่ยของมาเลเซียสูงกว่าไทยค่าแรงขั้นต่ำของเรา 20,000 30,000 บาทเป็นเรื่องปกติในมาเลเซียไปแล้วแต่ถ้าคุณจะพูดถึงจริงๆนะ 20,000 30,000 บาทในแหล่งท่องเที่ยวของไทยก็มีได้เหมือนกันเผลอๆอาจจะมีสัดส่วนที่เกินไปมากกว่านั้นด้วยที่ผมพูดอยู่ไม่ใช่แค่ตัวเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครแต่เป็นเมืองท่องเที่ยวนับ10แห่งของประเทศไทยเลยที่มีคนมากมายที่หาเงินได้มากกว่า 20,000 30,000 บาทต่อเดือนซึ่งมันมากกว่าค่าเฉลี่ยของมาเลเซียไปแล้วและทีนี้คุณลองนับในภาพรวมว่าถ้าสมมุติว่ามีคนอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นทำงานอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอยู่สักประมาณ1ล้านคนแล้วก็เทียบกับประชากรของมาเลเซียในธรรมดาทั่วๆไปอีก1ล้านคนก็แปลว่าใน1ล้านคนนั้นของประเทศไทยนั้นสูงกว่าแล้วหรือถ้าให้เห็นภาพมากขึ้นก็ลองยกมาสัก10เมืองที่เป็นเมืองธรรมดาทั่วๆไปของมาเลเซียเทียบกับเมืองท่องเที่ยวของไทยดูคุณจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่าที่ไหนหาเงินได้มากกว่ากันที่ไหนเศรษฐกิจดูเติบโตได้มากกว่ากัน แต่เรื่องนี้ก็ยังมีคนโต้แย้งกันต่ออยู่นะครับก็บอกว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตผมยังยืนยันว่ามาเลเซียเข้าใกล้กับการเป็นประเทศพัฒนาแล้วมากกว่า คุณภาพชีวิตมาเลเซียเหนือกว่าอยู่ดีไทยยังติดเรื่องความเหลื่อมล้ำรู้ไหมว่าที่คุณพูดอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้วย คนในพื้นที่ท่องเที่ยวหาเงินได้เยอะและผมก็อาจจะเห็นด้วยกับคุณอยู่บ้างนะถ้าจะบอกว่าหาเงินได้มากกว่าคนมาเลเซียโดยทั่วไปแต่ว่าในมาเลเซียหลายๆพื้นที่ก็หาเงินได้เท่ากันความเหลื่อมล้ำมันน้อยกว่าไงผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าแหล่งท่องเที่ยวไทยนะหาเงินได้เยอะแต่พื้นที่อื่นล่ะ คือการที่เป็นแบบมาเลเซียนี่เป็นอะไรที่ทำให้คุณภาพชีวิตมันเฉลี่ยกันมากกว่า จะเห็นได้ว่าหลายๆพื้นที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเมืองใหญ่หรอกเอา10เมืองที่ไหนก็ได้ยกมาคุณจะเห็นว่าความเหลื่อมล้ำของรายได้มันต่างกันน้อยกว่าแต่ประเทศไทยในเมืองที่หาเงินได้เยอะก็หาได้เยอะมากๆในแบบที่คนมาเลเซียยังเขินเลย ประเทศไทยมีเศรษฐีเยอะแล้วก็เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมากๆแต่ว่าจำนวนคนที่ไม่ได้เป็นเศรษฐีก็เยอะไปกว่านั้นด้วยนี่แหละคือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างไทยกับมาเลเซียประเทศไทยมีในมุมที่หาเงินได้เยอะก็จริงแต่ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในส่วนนั้นก็เรียกได้ว่าหาได้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของมาเลเซียเยอะมาก ยังไม่จบนะครับ คนที่มองว่าไทยก็เด็ดไม่น้อยนะครับ ก็บอกนะครับว่า แต่ไทยมีอะไรที่มาเลเซียไม่มี มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่ระบบประกันสุขภาพที่เหนือกว่า สมมติว่าถ้าคุณหาเงินได้เท่าคนมาเลเซียแต่ใช้ชีวิตในประเทศไทยนะคุณจะได้ รักษาในโรงพยาบาลของรัฐที่ราคาแทบจะฟรี มาเลเซีย ทุกวันนี้มันเริ่มจะต้องจ่ายที่มันแพงกว่า และก็แพงกว่ามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามกลไกการเติบโตของเศรษฐกิจและต้นทุนที่มันเกิดขึ้น แต่คุณลองนึกภาพดูนะว่าถ้าคุณเจ็บป่วยขึ้นมา แต่คุณดันหาเงินเท่าคนมาเลเซีย แต่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยสิทธิสวัสดิการแบบที่เมืองไทยนั่นทำให้คุณเหลือเงินเหลือใช้เหลือเก็บเยอะกว่ามาก ซึ่งก็มีชาวมาเลนะครับให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของสิทธิการรักษานะครับที่ไทยอาจจะได้เปรียบ ถ้าคุณหาเงินได้เท่าคนมาเลแล้วก็อยู่ที่เมืองไทย เขาบอกว่าที่บ้านเขานะครับ คือเดี๋ยวนี้คือไม่เล่นถึงระดับรักษาเกือบฟรีนะแต่ว่าไทยใช้คำว่าเกือบฟรีเลยอันนี้คือในมุมมองของเขานะครับ บอกว่า มาเลเซียเป็นแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเกือบฟรีแบบประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังราคาถูกอยู่ดี ผมไม่รู้นะว่าในรายละเอียดเมืองไทยต่างกันมากแค่ไหน แต่มาเลเซียก็อาจจะทำมาตรฐานได้ดีกว่า การที่มันไม่ฟรีและก็มีค่าใช้จ่ายอยู่บ้าง นั่นยังไงมาตรฐานก็ดีกว่าอยู่แล้ว ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ซึ่งความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็มีคนมาพูดถึงระบบของไทยมากขึ้นนะครับ ระบบสาธารณสุขที่ มันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายกว่า คือประเทศไทยเนี่ยมีปัจจัยเรื่องของ 30 บาทรักษาได้ทุกโรค ก็เลยทำให้คนไทยสามารถเข้าโรงพยาบาลรัฐได้ฟรี คือแทบจะเรียกว่าฟรีอยู่แล้วแหละ ซึ่งครอบคลุมประชาชนแทบทั้งหมดเลย ไหนจะประกันสังคมหรือประกันสุขภาพอะไรต่างๆสารพัดอย่างที่มีในไทย ถ้าพูดถึงต้นทุนที่ถูกจริง ๆ มันก็ถูกกว่ามาเลเซียได้จริง มาเลเซียมีค่ารักษาพยาบาลที่ถูกมาก แต่นั่นคือถูกใน moment ของเรา แต่มันไม่ได้ถึงขั้นแตะคำว่าเกือบฟรีขนาดนั้น แต่เรื่องนี้ก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่าคุณภาพชีวิตทางด้านนี้เอาจริงๆทั้งมาเลเซียกับไทยคือไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักหรอก การที่คุณได้จ่ายแค่ 1-5 ริงกิตตีเป็นเงินไทยนะครับ คือก็หลัก 10 บาทอยู่นะ อันนี้คือที่มาเลเซียนะครับเขาบอกว่า มันก็ยังถือว่าถูกอยู่ดี แต่ในมาเลเซียมีอีกโครงการหนึ่งครับช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลให้กับประชาชนที่รายได้น้อยนะครับคือ 40% ล่างของประชากรอันนี้คือที่ประเทศเขา เขาบอกว่ามันก็จะมีอะไรที่ช่วยคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าประเทศไทยอาจจะแค่เป๊ะในลักษณะของ คือใช้สิทธิ์แล้วก็ค่าใช้จ่ายแบบต่ำเตี้ยแบบต่ำมากๆเลย โดยเฉพาะถ้ารักษาในโรคที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เมืองไทยก็ยังได้จ่ายถูกอยู่ดีนะครับ แต่มาเลเซียก็จะแพงขึ้นตามลำดับไป บางส่วนนะครับให้ความเห็นว่า คือถ้าคุณจะเทียบถึงขั้นที่ว่าคนไทยที่หาเงินได้เท่าคนมาเลเซียแต่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย คือถ้าเป็นแบบนี้ เมืองไทยก็ได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าสิทธิ์ที่มีมันก็อิงกับรายได้เฉลี่ยของคนที่ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่หาเงินได้เท่าคนมาเลเซีย ชีวิตคุณก็ดีได้เลยที่เมืองไทย แต่ว่าอย่าลืมว่ามาเลเซียโดยเฉลี่ยแล้ว คุณมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากกว่า เพราะงั้นมันก็เป็นอะไรที่พอใจได้เหมือนกัน บางส่วนนะครับก็แสดงความเห็นในเรื่องของการที่เขามองว่าไทยกำลังพุ่งทะยานทางด้านของโครงสร้างพื้นฐาน โดยความเห็นนี้ครับบอกว่าเมืองไทยโครงสร้างพื้นฐานดูจะล้ำหน้ากว่ามาเลเซียไปแล้วถ้าไม่นับถนนทางด่วนที่เชื่อมโยงไปทั่วประเทศ แต่ว่าไทยมีสิ่งที่มีอยู่ได้แบบอลังการได้มากกว่า ผมเห็นโครงสร้างพื้นฐานถ้านับส่วนต่อส่วนเทียบกันเลยรู้สึกว่าไทยจะสร้างได้อย่างใหญ่โตอลังการ แต่เรื่องนี้ก็มีคนให้ความเห็นอีกนะครับว่าเหตุผลที่ไทยสร้างได้ใหญ่โตมากกว่าเพราะว่าต้องรองรับกับประชากรในเมืองที่มีมากกว่ามาเลเซียด้วย แต่ว่ามาเลเซียบางอย่างอาจจะไม่ได้สร้างใหญ่โตอะไรมากนัก แต่มันเพียงพอต่อผู้คนได้มากกว่า เมืองไทยจนถึงทุกวันนี้ถนนที่ใหญ่โตก็ยังไม่ได้เพียงพอเลยคุณ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าค่อนข้างจะเห็นด้วยมากๆ โดยเฉพาะที่ไปเจอมาในช่วงต้นปี 2025 ที่ผ่านมา คือถ้าพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่โต ประเทศไทยเล่นหวือหวามากกว่ามาเลเซียมากๆในความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึกว่าพวกเขาลงทุนได้มากกว่า ไทยมีเงินเยอะกว่าหรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัย คุณลองเทียบดูก็ได้สะพานทางด่วนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆ ไทยมักจะทำได้ใหญ่โตมากกว่าอยู่เสมอ ผมคิดว่าไม่น่าจะมาจากปัจจัยจากการที่ต้องใช้เยอะหรือว่ามีคนใช้งานโครงสร้างพื้นฐานนั้นเยอะอย่างเดียว แต่มันมาจากปัจจัยที่ไทยสามารถลงทุนได้มากกว่าด้วย ผมมองอย่างนั้นนะ มันชัดเจนมากๆเลยว่าในยุคหลัง ผมก็คิดว่าไทยสามารถลงทุนได้มากกว่ามาเลเซียไปแล้ว ซึ่งในมุมของคนที่เข้ามาตอบกลับเขาบอกว่ามันชัดเจนก็อย่างที่คุณพูดเลยนะว่าไทยลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะและอลังการมากกว่ามาเลเซียได้จริง ดูโครงการที่กำลังทำเพิ่มสิ ผมเห็นมอเตอร์เวย์หลายสายเหมือนจะเปิดใช้บริการแล้วก็มีจำนวนที่เพิ่มขึ้น รถไฟฟ้าสายใหม่ก็ถูกพูดถึงด้วยในกรุงเทพมหานคร ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีรถไฟความเร็วสูงด้วยหรือไม่ เรื่องนี้ก็มีการพูดถึงในไทยด้วยเช่นกัน เป็นอะไรที่ดูน่าตื่นเต้นมากๆ คือถ้าเป็นในยุคก่อนหน้านะใช่นะมาเลเซียนำไทยในหลายด้านเลยโครงสร้างพื้นฐาน แต่ถ้าไปไทยในปัจจุบันรู้สึกว่าไทยเป็นประเทศที่ทำถนนกันอย่างจริงจังมากทำรถไฟกันเพิ่มขึ้นอย่างจริงจังมาก ก่อนหน้านั้น10 ปีที่แล้วผมยังเห็นภาพการเปรียบเทียบอยู่เลยว่ารถไฟของไทยนะค่อนข้างจะล้าหลังกว่ามาเลเซีย แต่ทุกวันนี้เหมือนกับว่าพวกเขาเริ่มจะหันมาเน้นทางด้านนี้มากขึ้นก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะทันสมัยได้มากแค่ไหน โดยเฉพาะการสร้างรถไฟความเร็วสูงอย่างที่มีการพูดถึงกันในยุคปัจจุบัน แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่าอีกเรื่องคือมาเลเซียใช้โมเดลเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณนะ ผมคิดว่าคุณอาจจะลืมมองเรื่องนี้ไป แน่นอนผมเห็นด้วยว่ารถไฟฟ้าของไทยที่มีอยู่นะตอนนี้เป็นอะไรที่อลังการมากกว่ามีเส้นทางทางเลือกการเดินทางที่หลากหลาย แล้วก็ขยายเส้นทางออกไปไกล แต่ผมก็ยังยืนยันว่ามาเลเซียเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณอีกต่อไปแล้วไม่มีความจำเป็นเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนให้ความเห็นเยอะเลยนะครับ อย่างความเห็นสั้นๆ ความเห็นหนึ่งก็บอกว่า ผมคิดว่าไทยต้องสร้างเยอะกว่ามาเลเซียและต้องทำให้ได้เพราะพวกเขาต้องเป็นฮับของอาเซียน แต่ว่ามาเลเซียลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็เพื่อให้มันเพียงพอต่อการใช้งานในประเทศสำหรับผู้คนภายในประเทศและเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้น แต่ว่าประเทศไทยดูยังไงก็รู้ว่ากะจะเป็นฮับของภูมิภาคไปเลย แล้วก็มีต่างชาติเข้ามาอย่างมากมายด้วยก็เลยต้องรองรับให้มันได้ ซึ่งมีคนเข้ามาถามนะครับว่าฮับของอาเซียนนั่นเหรอ ผมคิดว่ามาเลเซียเป็นศูนย์กลางโลจิสติกอยู่แล้วนะ ท่าเรือของเราก็มีขนาดใหญ่กว่าแหลมฉบังของไทย มาเลเซียเชื่อมต่อกับสิงคโปร์อยู่แล้ว ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจทั้งโลกไม่ใช่แค่ภูมิภาค ลองนับมาเลเซียกับสิงคโปร์ก็ได้ เราอยู่ในจุดที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของทั้งโลกนะ คือไม่ใช่แค่พยายามเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค แต่เป็นทั้งโลก ส่งท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนะครับที่พูดถึงเรื่องที่ไทยแซงหน้ามาเลเซียแบบที่คนมาเลเซียปฏิเสธไม่ได้นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็พูดถึงเป็นข้อๆไปเลยนะครับ โดยในเรื่องแรกนะครับ เขาก็ยอมรับจริงๆนะว่าโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการคมนาคมในเมือง อันนี้ไทยแซงหน้าไปจริงๆนะครับ ซึ่งก็เป็นในความเห็นของชาวมาเลเองนะครับ เขาก็บอกว่ากรุงเทพมีโครงข่ายรถไฟฟ้าที่ยาวกว่ามาเลเซียไปแล้ว แล้วก็กะจะขยายออกไปด้วย ขณะที่กัวลาลัมเปอร์รวมกันนี้ยังอยู่แค่100กลางๆเองนะครับ เขาบอกว่าของประเทศไทยนี่ไต่200ไปแล้ว อันนี้เขาบอกว่าจากเดิมนะครับที่คนมาเลเซียไม่ค่อยยอมรับกันเลยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมในเมือง แต่ในยุคหลังๆพอไปเห็นด้วยตาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับแล้วยิ่งมีการพูดถึงเรื่องของตัวเลขอย่างเป็นจริงเป็นจัง ก็เห็นได้ชัดว่าระบบขนส่งสาธารณะของไทยเชื่อมโยงหลายเมืองและก็ระยะทางที่ไกลกว่ามาเลเซีย อันนี้คือเฉพาะในเมืองนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่ารถไฟส่วนอื่นๆนะ ทางฝั่งของที่มองว่ารถไฟส่วนอื่นนะครับ ก็ยังยืนยันว่าประเทศเขาก็ยังคงเหนือกว่าอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นในเมืองเขาก็บอกว่าอันนี้ยกให้ประเทศไทยได้เลย ในขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็วนมาเรื่องของระบบประกันสุขภาพนะครับ เขาก็มองว่าเรื่องนี้ไทยเหนือกว่านะครับ มันเป็นในแง่ที่ว่าการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของคนไทย คืออยู่ในระดับที่ทั่วถึงมากกว่าในมาเลเซีย แต่มาเลเซียเองในบางกรณีก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วย โดยเฉพาะรักษาโรคที่มันซับซ้อนขึ้นมา อันนั้นก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่ดีนะครับ ต่อให้ทั่วๆไปก็อาจจะถูกอยู่ แต่ว่าอะไรที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยในมาเลเซียนะครับ ก็ยังไม่ได้ทั่วถึงเท่าไทยในเรื่องของการเข้าถึงสำหรับคนที่รายได้ต่ำ ซึ่งในความเป็นสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าโครงข่ายถนนกับมอเตอร์เวย์ของไทยนะครับ ก็เหนือกว่ามาเลเซียอย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน เขาบอกว่าไทยเนี่ยมีมอเตอร์เวย์หลายเส้นทางที่เชื่อมต่อทั้งประเทศ ในแบบที่ลงทุนในแต่ละจุดที่เหนือกว่า แม้ว่ามาเลเซียจะมี North South Expressway นะครับที่ดีมากๆ แต่เขาก็ให้ความเห็นว่า มันไม่ได้ขยายตัวแบบรวดเร็วแบบที่เกิดขึ้นในไทย แต่ว่าในไทยนั้น แต่ละที่แต่ละจุดก็เรียกได้ว่าเล่นอลังการมากกว่ามาเลเซียมาก และนี่คือความเห็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าในสไตล์ของผมเองนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้ไปติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ด้วยนะครับ ถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดนะครับ Made in Thailand คุณภาพเนื้อผ้าดีอยู่แล้วนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้สวัส